รายงานผลการปฏิบัติงานความเป็นเลิศทางวิชาการด้านการอ่านการเขียน Best Practice ระดับประถมศึกษา โดยนายประยุทธ วันทา ครูโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต 4 1. ความเป็นมาของนวัตกรรมที่จัดทำ กระทรวงศึกษาธิการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยมีนโยบายให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาที่มีระบบเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนไปสู่ความเป็นพลเมืองที่สมบูรณ์ โดยเฉพาะทักษะการอ่านการเขียนเป็นทักษะที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเรียนรู้และการพัฒนาชีวิตสู่ความสำเร็จ ดังนั้นโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียน จึงได้คิดค้นนวัตกรรมสำหรับการอ่านการเขียนขึ้นมาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้เรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาการอ่านการเขียน โดยใช้วงจรเดมมิงคือ PDCA 2. กระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ใช้วงจรจัดการเรียนการสอนแบบ Deming PDCA โดยมีกระบวนการดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 1. มีการประชุมกรรมการสถานศึกษา และคณะครูทางโรงเรียนเพื่อวางแผนในการพัฒนาการอ่านการเขียน 2. ครูแต่ละช่วงชั้นคัดกรองแบ่งกลุ่มนักเรียน ได้เป็น 3 กลุ่มคือ นักเรียนที่เก่ง ปานกลาง อ่อน 3. ทำการทดสอบแต่ละกลุ่มเพื่อประเมินและคัดกรองนักเรียน เพื่อแบ่งกลุ่มแบ่งฐานการเรียนรู้แต่ละฐาน 4. นำผลที่ได้จากการแบ่งกลุ่มไปสู่การพัฒนานักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านที่สูงขึ้นไป 3. นวัตกรรมที่จัดทำในด้านการอ่านการเขียน ครูได้คิดค้นนวัตกรรม DPA MODEL โดยมีการซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่อ่านไม่คล่อง สำหรับนวัตกรรม DPAC PAC Model มีรายละเอียดดังนี้ 1. ฉันทะ พอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น โดยทุกเช้านักเรียนต้องฝึกฝนทบทวนอ่านพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ตามอักษรสี แยกเป็นรูปพยัญชนะ สระวรรณยุกต์ 2. วิริยะเพียรอ่านทุกวัน จนนักเรียนจำได้คล่อง A จิตตะ เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งที่นักเรียนอ่าน โดยการนำไปเขียน เช่นเขียนตามคำบอก 4. วิมังสาคือสรุปผลโดยสะท้อนจากการตรวจข้อสอบของครู 4. ผู้เรียนได้รับการพัฒนา ในแต่ละปีการศึกษาโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีผลสัมฤทธิ์ทางด้านการอ่านการเขียนสูงขึ้นเป็นลำดับ โดยในปีที่ผ่านมามีผลเฉลี่ย RT สูงกว่าระดับประเทศ และ NT มีพัฒนาการสูงกว่าเมื่อปีการศึกษาที่ผ่านมา 5. โรงเรียนสามารถนำนวัตกรรมไปต่อยอดได้โดย 1. โรงเรียนมีการจัดนิทรรศการเผยแพร่ให้กับกลุ่มโรงเรียนขุนโพผูไพร 2. ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบวารสารแผ่นพับ 5. แจ้งคณะกรรมการสถานศึกษาในที่ประชุม 6. เผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กทางหน้าเว็บเพจและกลุ่มผู้ปกครองนักเรียน สำหรับการนำเสนอนวัตกรรมของโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ